แล้วก็รัฐก็รู้นะคะว่าภาพความฝันวัยเด็กเนี่ยมันไม่มีวันตรงปกกับชีวิตในปัจจุบันนะ แต่ดิสนีย์เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ก็ได้ไง ก็ให้มันเป็นฝันที่ เด็กๆรู้สึกดี ผู้ใหญ่ที่เขาเติบโตมารู้สึกดี ไม่ต้องทำร้ายหัวใจ คนครึ่งโลกขนาดนั้นก็ได้ รีวิวและบทวิเคราะห์ฉบับนี้นะคะ เป็นความคิดเห็นและความรู้สึกของเกาลัดที่นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ในอีกมุมมองหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ชี้นำชักจูงแต่อย่างใด เพราะว่าทุกความคิดเห็น ทุกความรู้สึกของเราเนี่ยก็ย่อมแตกต่างกันนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง เพราะเราไม่ได้บอกนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานของสากลโลกแต่อย่างใดค่ะ Mermaid Mermaid สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เก่าแล้วจะมารีวิว Little Mermaid สองพันยี่สิบสาม ไม่ตรงปกจนตกใจค่ะ รีวิว Little Mermaid สองพันยี่สิบสาม Look at this stuff, isn't it neat? Would you think my collection complete? What do you think I'm a girl? The girl who have everything. <laughs> โอเคนะคะ ก็เราจะมาพูดถึง The Little Mermaid นะคะ ซึ่ง The Little Mermaid เนี่ยก็เป็นหนึ่งในแอนิเมชันที่กดรักเลยนะ จำได้ว่าตอนเด็กๆเนี่ยมันเป็นม้วนวิดีโอดูทุกวัน นะคะ ก็น่าจะรวมดูมากกว่าร้อยรอบอ่ะเพื่อนๆ ซึ่ง น่าจะร้องได้เกือบทุกเพลงอ่ะ แล้วก็แทบจะจำบทสนทนาได้ทุกจังหวะทุก ช่องทุกช่วงอ่ะเพื่อนๆนะ แล้วก็เราก็เชื่ออีกว่า Little Mermaid เนี่ยไม่ได้เป็นแอนิเมชันที่เกาลัดเนี่ยรักเพียงคนเดียว เพราะว่าเกาลัดเชื่อว่า The Little Mermaid เนี่ยมันคือแอนิเมชันที่เด็กผู้หญิงค่อนโลกเลยอ่ะหลงรัก แล้วก็อยากที่จะเป็นเอเรียลนะคะ ซึ่งเหตุผลนะคะก็คือ The Little Mermaid ฉบับดิสนีย์เนี่ยแอนิเมชันในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า เนี่ยเขาจะตอบโจทย์ผู้หญิงทั้งหมดนะคะ ทั้งปมความต้องการ ปมทางจิตใจ แล้วก็ตอบรับด้วยการต่อสู้แล้วก็ความสำเร็จ โดยเฉพาะเด็กผู้หญิงวัยกำลังโตในช่วง สิบถึงสิบหก ปีนะคะ เพราะว่าพื้นฐานทางจิตใจของเด็กผู้หญิงวัยกำลังโตเนี่ยเขาก็คือการออกนอกจากพื้นที่เดิมๆที่ถูกควบคุม แล้วก็ต้องการทำอะไรเพื่อเป็นตัวของตัวเอง ในขณะที่เริ่มรู้จักความสนใจในเพศตรงข้าม รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะ จุดนี้เนี่ยคือประเด็นหลักของผู้หญิงที่อยู่ในช่วงเวลาพัฒนาในวัยนี้อะค่ะ แล้วเอเรียลเนี่ยมันก็คือตัวแทนของพวกเด็กผู้หญิงและพวกเธอเนี่ยที่ตอบโจทย์ทั้งหมด ตั้งแต่การที่เธอได้ขึ้นจากน้ำ การหลงไหลในโลกที่ไม่รู้จัก การมีปฏิสัมพันธ์ แบบ กับเพศตรงข้ามได้พูดคุยได้แบบมีความรักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ แล้วก็เธอก็สมหวังนั่นก็คือ Little Mermaid นะคะ ก็เป็นคำตอบที่ในคำถามที่เด็กผู้หญิงเนี่ยไม่กล้าไปถามที่ไหนนั่นเอง แล้วพอมาเป็น Live Action เนี่ยก็เราก็ดีใจนะ จนกระทั่งเราเนี่ยได้ดูฉบับจริง พอได้ดูในฉบับจริง คือเก่าเราเคยพูดไปแล้วตอนรีวิว trailer แล้วก็นำกลับมาใช้อีกครั้งนะ เมื่อได้ดูตัวเต็ม สิ่งที่เกาลัดพบคือมันไม่ตรงปกจนตกใจอะ เกาลัดเนี่ยจะข้ามเรื่องความเปลี่ยนแปลงของเอเรียลไป แล้วก็ไม่ได้มีอคติกับการเปลี่ยนแปลงเอเรียลให้กลายเป็นผิวดำอะไรอย่างนี้ ไม่ได้มีการ เรื่องสีผิวมาเป็นประเด็นอะไรทั้งสิ้น เกาลัดพูดถึงเนื้อหาความสนุกที่เกิดขึ้นในฉบับภาพยนตร์ชุดนี้ เอาตรงๆนะคะ คือในฉบับ original เนี่ยมันสนุกมากๆ แล้วก็ในฉบับภาพยนตร์เนี่ย ก็เดินตามแอนิเมชันแบบช็อตต่อช็อตเลยอะ แต่มันกลับไม่สนุกเลย แล้วหนักกว่าพินอคคิโออีก ในส่วนตัวเกาลัดไม่ได้อินเรื่องแบบ อิงถึงขนาดว่าโอ้โหต้องเหมือนหรือไม่ต้องเหมือนต้นฉบับอะไรอย่างนี้นะ ถ้าทำได้ดีก็เราก็ชอบอะอย่าง Maleficent เนี่ยเออก็ไม่ได้อิงตามแบบว่าต้นฉบับอะไรเงี้ย แต่ก็คือทำออกมาได้ดีไง คำถามก็คือไหนเขาพูดมาตั้งเยอะตั้งแยะว่าเขาเล่าเอเรียลในมุมมองใหม่ ที่ไม่เป็นประเด็นเรื่องความรัก แต่เป็นประเด็นเรื่องการต่อสู้ด้วยการเปลี่ยนโฉมเอเรียล แต่ในหนังไม่มีมุมมองใหม่ที่พูดถึงไว้เลย ไม่มีเลย เอเรียลดูคลั่งรักหนักกว่าเดิมด้วยอีก มันไม่เหมือนจินตนาการที่เติมเต็มอิสรภาพของเด็กผู้หญิงวัยกำลังโตแบบที่แอนิเมชัน original เคยทำ ตามตรงภาพยนตร์เรื่องนี้ เป็นเหมือนความพยายามที่จะดันเอเรียลให้แบบเฉิดฉายเหมือนงานเดบิวต์ดาราสักคนอะ เออ ที่อยากจะให้โลกเนี่ยต้องมาหลงรักเธอคนนี้ให้ได้ ในหลายๆส่วนนะคะ เริ่มจากทรงผม dreadlock ของเธอก่อน อันนี้เนี่ยข้าม แต่ผมสีน้ำตาลเหลืองๆเนี่ย ประกายทองเนี่ยข้ามไปนะ ไม่อยากจะพูดอะไร แต่บทก็ไม่เห็นถูกแก้อะไรเลย และเปลี่ยนลุคเอเรียลเป็นสาวต่อสู้สาวมั่น แล้วก็ไม่เห็นมีบทถูกแก้อะไร เออร์ซูล่าก็ยังเรียกเอเรียลว่าใยผมแดงอยู่ ทั้งที่ผมไม่ได้แดงแล้ว ทั้งเรื่องนี่คือ คือมันคือการเอาบทเก่าจากแอนิเมชันดิสนีย์ตอนนั้นมาทำเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเลย แต่พอมาในภาพยนตร์เนี่ย คือมันประหลาดมากที่เออร์ซูล่าตาบอดสีไง ที่บอกว่าแบบลาก่อนยายผมแดงอะไรอย่างเงี้ย คือ คือเอเรียลไม่ผมแดงแล้ว เออ เอเรียลแบบน้ำตาลประกายทอง มัน มันไม่แดงแล้วไง แต่ว่าบททำไมมันยัง ยัง ยังต้องตามเป๊ะๆขนาดนั้นด้วย ในเมื่อก็ไหนบอกว่าจะเปลี่ยนเอเรียลจะสู้มากขึ้น จะเป็นผู้หญิงที่แบบ มีความอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เห็นเปลี่ยนอะไรเลย นะคะ งาน ซี จี นี่ก็เหมือนไม่ได้ตั้งใจทำ หลายจังหวะมีการใช้ ซี จี เนี่ยช่วยในตัวนักแสดงเอเรียลให้ดูน่ารัก ให้ดูใส แต่หลายจังหวะก็ไม่ใส่ หน้าเอเรียลก็แปลกไปเลยนะคะ แปลกมากในหลายจังหวะ อยู่ดีๆ บาง บางเฟรมหน้าเนียนวิ้งมาก อยู่ดีๆ อีกภาพหนึ่งอีกซีนหนึ่งมาลืมใส่ ซี จี เห็นรอยแบบ ร่องรอยบนใบหน้าบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วหนังก็ซูมหน้าเยอะด้วยนะคะ คือแบบสรุปคือจะใส่ ซี จี ให้เขาทั้งตัวเลย หรือจะไม่ใส่หรือจะยังไง ก็คือเอาให้มันแบบ ถ้าจะช่วยโมเดลก็ใส่ให้มันหมด ซี จี อ่ะ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่ต้องใส่ ไม่ใช่แบบเดี๋ยวใส่เดี๋ยวไม่ใส่เดี๋ยวใส่เดี๋ยวไม่ใส่แล้วภาพมันตัดไปตัดมา อ่ะ อยู่ดีๆภาพ เอาหน้า อยู่ดีก็เบลอ ซี จี แล้วอยู่ดีก็ ภาพชัดแล้วก็เบลออะไรอย่างเงี้ย นี่มันหนังระดับแบบระดับ โลกอ่ะเพื่อนๆนะ costume เนี่ยคือพยายามเลือกมาให้เหมือนกับคล้ายแอนิเมชันนะคะ โดยที่เขาไม่ได้ใส่ใจนักแสดงอะว่ามันไม่เข้ากับนักแสดงอะ แล้วก็ไร้การเก็บ prop โดยสิ้นเชิงเลยอะเหมือนกับอาใส่ชุดนี้จบออกไปเข้าฉาก costume ที่ดีที่สุดก็คือหางนางเงือกจริงๆ ซึ่งตรงนั้นก็ใช้ ซี จี จ้า แล้วมันเลยทำให้เกาลันนะคะ ตั้งข้อสงสัยว่าทำไมงานตรงนี้เนี่ยไม่มีการตรวจสอบหรือคุยกันเลยเหรอ เขาไม่มีการคุยตรวจสอบหรือว่าเขาไม่มีการแบบ พูดคุยอะไรกันเลยเหรอ นะคะ ในในในตรงนี้อะ ถ้าพยายามจะดันนางเงือกน้อยคนนี้ก็ต้องพิถีพิถันในสองส่วนนี้มากๆ แต่เหมือนจุดสำคัญสองส่วนร่วมนี้ร่วมกันแกงนักแสดงอะทั้ง costume ทั้ง ซี จี อะ ในส่วนของนักแสดงนะ ถ้าให้เกาลัดพูดตรงๆนะ ไม่มีใครแสดงโดดเด่นเด้งออกมาประทับใจเลย เจ้าชายเอลิกบางครั้งก็ดูบอบบางและงงแงมาก มีเมลิซ่าแมคคาที่เนี่ยก็เราชอบงานแสดงของเธอ แต่ในบทเออร์ซูล่า ตอนคือมันไม่ได้ส่งเธอเลยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอะเออแบบคือมันไม่ได้มีการส่งบทเลยอะเขาอุตส่าห์เป็นนักแสดงที่เก่งมากแล้วแบบมาให้เขาแสดงเออร์ซูล่า ส่วนแฮร์รี่เปอร์รี่ในบทแอเรียลเนี่ยเหมือนพยายามจะทำให้ดูน่ารักทุกจังหวะอะจนเกินธรรมชาติ แล้วมันก็กลายเป็นดูไม่น่ารักอะ ซึ่งทำให้น้ำหนักในความเป็นแอเรียลมันหายไปไง นี่ดีหน่อยนะที่เป็นที่ยังมีเจสสิก้าอเล็กซานเดอร์ในบทวาเนสซ่าที่แบบว่าแสดงได้ดีมากอะมาแค่แบบแป๊บเดียวแต่คือการแสดงกรีดร้องสายตาสีหน้าคือทำได้ดีมากๆอะเออแค่มาแค่แป๊บเดียวอะนะคะ ตัวประกอบอื่นๆอะคือเราสงสารฟาวเดอร์มากๆที่ต้องกลายเป็นปลาแบนหน้าหงอยๆ เซบาสเตียนจริงๆเหมือนเป็นพระเอกที่คอยประคองเรื่องราวตอนแรกๆก็แหม่งๆอะ พอดูไปเรื่อยๆก็แค่พอทนนะคะ ส่วนที่ทำได้ดีตรงนี้เนี่ย เกาลัดเนี่ยชอบพวกฝูงปลาทั่วไปอะที่ว่ายอยู่ในทะเล ตรงนี้เนี่ยมีความสวยและมีความหลากหลาย ส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยเกาลัดไม่พูดนะเพราะว่ามันเหมือนของเดิมเป๊ะๆเลยไหนบอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเอเรียลจะแบบเปลี่ยนลุคเพราะว่าจะแข็งแกร่งจะอย่างนั้นอย่างนี้มันก็ไม่เหมือนคือเนื้อเรื่องมันก็เหมือนเดิมอ่ะก็ไม่เห็นเปลี่ยนอะไรเกิดขึ้น มันก็ไม่ได้มีความที่จะเปลี่ยนเนื้อเรื่องอะไรในบางส่วนแล้วก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเลย แถมตอนจบเนี่ยดูทะแม่งทะแม่งมากคือ โปเซโปเซดอนอะเทพโปเซดอนอะเหมือนคนเรือแตกอะ อยู่ดีๆก็โผล่หัวลอยขึ้นมาแล้วก็ มาเกาะขอบเรือแบบมาอยู่ใกล้ๆเรือแล้วก็ลูกรัก แล้วก็มาอวยพรลูกทั้งที่ ต้นฉบับอะตอนจบนี่คือ เขาจะมาอย่างยิ่งใหญ่มากเพราะเขาเป็นแบบ คือราชาแห่งท้องทะเลอะเป็นเจ้าแห่งท้องทะเลอะแล้วอยู่ดีๆแบบ โผล่ขึ้นมาเหมือนแบบ เหมือนไซเรนอะไรอย่างเงี้ยเออมันมันไม่อลังการสมศักดิ์ศรีเจ้าทะเลเลยไง ส่วนเรื่องเพลงประกอบในเรื่องนะ หลายคนนะหรือบางคนอาจจะชมบอกว่านักแสดงคนนี้ ที่ที่เอามาร้องเนี่ยเขาเป็นนักร้องที่ร้องเสียงดีมากแต่สำหรับเกาลัดนะยังชอบความเป็น original มากกว่าที่มีการปรับแต่งปรุงเสียงไม่เยอะเท่าฉบับภาพยนตร์ แล้วเกาลัดดูไปปวดหัวไปคือความฝันในวัยเด็กอะภาพวัยเด็กฉันมาทำลายกันเอาตอนนี้อะ คือจะบอกว่า เขาร้องเพราะไหมเขาร้องเพราะนะแต่เขาไม่ร้องเพราะในในในแบบสไตล์ของ musical สไตล์ของ musical อ่ะมันคือ Little Mermaid มันคือ musical มันคือการร้องไปด้วยพูดไปด้วยมันคือการแบบมีเสียงหายใจเข้าออกมีถอนหายใจ เหมือนเราดูแบบว่าเรื่อง อะไรนะ Gravity อ่ะ เหมือนเพลง Gravity อ่ะ ของของเรื่อง เรื่องแม่มดอะไรอ่ะ ลืมไปแล้ว เรื่องแม่มดที่ Flying Gravity อ่ะ เออ มันต้องร้องแบบนั้นอ่ะ คือร้องไปด้วยพูดไปด้วย ร้องไปด้วย แล้วมีอารมณ์แบบหันไปซ้ายขวา ทำหน้าทำตาอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่แบบการร้องเพื่อจะเป็นป๊อป คือ Little Mermaid คือ musical มันคือ musical มันคือบอร์ดเวย์ มันคือ มันคือความแบบเหมือน Flying Gravity เออ มันไม่ใช่แบบนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นการร้องอย่างเงี้ย มันคือการร้องโชว์แบบ เหมือนเวลาเราดูแบบว่า อ่า เราไปฟังเพลง Color of the Wind ของ Pocahontas อะ ซึ่งเวลาที่ในแอนิเมชันอะ เวลาใน ในร้องในแอนิเมชันอะ มันก็จะมีความมีอารมณ์มากกว่า มีร้องแบบว่ามีเสียงขึ้นลง มีถอนหายใจ มีอะไร เพราะว่าตัวละครอ่ะ มันมีการแสดงไปด้วย ร้องไปด้วย มันพูดไปด้วย หันไปมองตัวพระเอก ทำหน้าถอนหายใจ เดินไปอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นการร้องเนี่ย มันจะเป็นร้องๆ แล้วก็เชิง เชิงพูดพูดบ้าง มันเหมือนเป็นบอร์ดเวย์อะ คอลมันแตกต่างจากการร้องแบบว่าร้องป๊อป ที่แบบว่า เออ ฉันรักเธอ เธอรักฉันจบ แต่ว่าแนวใน ใน musical ในอะไรพวกเนี้ย มันมีลูกเล่นมากกว่า มันมีการถอนหายใจ มีการแบบพูดร้องพูดร้องอะไรแบบเนี้ย เหมือนเราดูเลมิเซบา คือมันต้องร้องแบบนั้น ไม่ใช่การร้องแบบโชว์พลังเสียง คือเพราะแล้วคือสวยสุด คือมันคือการแสดงไปด้วยร้องไปด้วย เพราะนั้นเวลาเขาร้องเขาพูดเขาหันไปหันมา ถาม ฟาวเดอร์ พูดกับ ฟาวเดอร์ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะต้องมีอารมณ์ร่วมไง ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่แบบร้องแล้วแบบร้องเป็นป๊อปธรรมดา แล้วมันแสดงแล้วเสียงก็กลายเป็นป๊อปไปอะไรเงี้ย แล้วคือมันก็ไม่อินกับบทไง เออ มัน มันไม่เหมือนกับแบบบทที่กำลังแสดงอยู่นะคะ ด้วยความที่นักร้องเป็นแบบป๊อปอะ เออ ร้องแบบโชว์พลังได้ ร้องเพราะไหมโชว์พลังได้ แต่ร้อง musical ไม่ได้ไหมไม่ได้เลย สู้แอนฮานาเวย์ร้องในเลมิเซบาร์ยังไม่ได้เลยอะ เออ ลองไปดูบทแอนฮานาเวย์ร้องดิ
But there are dreams that cannot be.
แอนฮานาเวย์ร้องแบบไม่ ไม่จำเป็นต้องมีพลังเสียงอะไรเวอร์วังไม่ต้อง แต่คือสุด คือสุด คือแบบ คือสุดยอดอะ คือ คือแบบว่าไม่ต้องโชว์พลังเสียงอะไร แต่แบบเหมือนร้องแล้วเหมือนจะขาดใจตายอะ ในขณะที่แบบตัวเองโดนโกนผมก้อนผมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ร้อง คือ คือแบบไม่จำเป็นเลยว่าต้องมีพลังเวอร์วังอะไร แต่คุณทำส่งถึงบทยังไงอะในการร้อง musical แบบนั้นอะไรเงี้ย ซึ่งยังไม่ถึงอะ เออ สำหรับเกาลัดก็เรารู้สึกว่าเขาร้องเป็นป๊อปอะ เขาไม่ได้ร้องแบบ musical เพราะฉะนั้นเขา
Watch and you'll see.
ซึ่งเราก็เคยฝันตอนเด็กๆว่าเราจะทำนู่นนี่อยากเป็นนู่นนี่สวยงาม แต่พอเราโตเนี่ยเราก็จะพบนะคะว่าความฝันความสวยงามเนี่ยมันยากเหลือเกินในโลกแห่งความเป็นจริงที่อยู่ในปัจจุบัน แล้วก็เราก็รู้นะคะว่าภาพความฝันวัยเด็กเนี่ยมันไม่มีวันตรงปกกับชีวิตในปัจจุบันนะ แต่ดิสนีย์เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ก็ได้ไง ก็ให้มันเป็นฝันที่เด็กๆรู้สึกดี ผู้ใหญ่ที่เขาเติบโตมารู้สึกดี ไม่ต้องทำร้ายหัวใจคนครึ่งโลกขนาดนั้นก็ได้
You, you can't live in that world unless you become a human yourself.
Is that even possible?
Little Mermaid รีวิวคะแนนโดยกอลันนะ คือความสนุกอะให้หนึ่งเต็มสิบ คือมันก็เดินตามแอนิเมชันเป๊ะๆอะไหนบอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบ คือเอเรียลจะดูแบบสู้เป็นหญิงแกร่งหรืออะไร มันก็ไม่เห็นมีอะไรเลย ก็เหมือนเดิมนะ แต่ด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างอะพอมันมารวมกันแล้วมันเละเทะจนมันไม่สนุกอะค่ะ เนื้อหาเนี่ยให้สองเต็มสิบ จะบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงไหมก็ไม่มี มีแค่เปลี่ยนไปตอนสุดท้ายนิดหน่อยนะคะ สองคะแนนที่ให้เนี่ยคือความดีงามของต้นฉบับแค่นั้น ที่ภาพยนตร์ทำไม่ถึง ทำไม่ได้หรืออะไรก็ตามที การเล่าเรื่องนะให้หนึ่งเต็มสิบ ไม่มีอะไรแปลกใหม่ หนังจับจดจดจ่ออยู่กับแค่ตัวเอเรียลที่แบบไม่มีเสน่ห์อ่ะ เออ ร้องเพลงก็แบบไม่ได้เป็นมิวสิคอลอ่ะ เออ แล้วก็กลายเป็นแบบไม่ต้องมีก็ได้อ่ะคนอื่นอ่ะ ก็ ก็เอาออกไปแล้วก็เอเรียลอยู่คนเดียวก็ได้นะคะ ภาพเนี่ยให้สองเต็มสิบ ซี จี โมเดลเนี่ยแย่มาก หลุดบ่อย costume เนี่ยเหมือนแบบแกล้งนักแสดงอ่ะ เหมือนแกล้งนักแสดงมาก จากเจ้าหญิงเงือกแต่งชุดออกไปให้มันสวยงามให้มันเดทหรือแบบให้มันเหมาะกับนักแสดงหน่อยก็ไม่ได้ กลายเป็นคนทำสวนน่ะ แต่งยังไงให้กลายเป็นคนทำสวน คือมันดีอยู่ตรงที่ฉากใต้น้ำ บรรยากาศฉากใต้น้ำพวกแบบปลาแปลกๆ พวก พวกแบบสัตว์ใต้น้ำแปลกๆเยอะอะ เออ มันก็เลยให้ความรู้สึกว่า เออ ตรงเนี้ยมันหวือหวาอะไรแค่ตรงนั้นอะ อย่างอื่นคือให้ลบสิบเต็มสิบ อื่นๆคือลบสิบเต็มสิบเลยอะ คือมันไม่รู้จะเอาอะไรมาแบบให้คะแนนเพิ่มอะ ถ้าให้ลดก็คือลดเยอะอะค่ะ คือมันทำลายภาพวัยเด็กของของเราอย่างรุนแรงอะ ภาพรวมให้ลบหนึ่งเต็มสิบ เกาลัดว่าเกาลัดดูหนังเนี่ย เกาลัดเป็นคนที่ให้คะแนนหนังเนี่ยเยอะนะ เออ ถ้าไม่แย่ก็คือ คืออย่างน้อยก็หก เจ็ด อะไรอย่างเงี้ย แต่นี่คือลบหนึ่งเต็มสิบอะ คือเกาลัดแบบรู้สึกว่า เออปกติที่แบบว่าเวลารีวิวอะไรเงี้ยก็จะให้เกียรติทีมผู้สร้างให้อะไรอย่างเงี้ย แต่ <laughs> อันเนี้ยคือให้หนึ่งลบหนึ่งอ่ะ เพราะว่ามันทำลายความฝัน ความฝันในเด็กของเด็กทั่วโลก และยังยัดเยียด มันเหมือนมันไม่ให้ความสำคัญหรือใส่ใจแฟนๆเลย ไม่ได้สนใจแฟนๆหรือผู้ชมอะไรเลยอ่ะ เหมือนจะถือว่าฉันเป็นดิสนีย์ และนี่คือเอเรียล ไม่ว่ายังไงทุกคนต้องยอมรับ เพราะว่าฉันคือดิสนีย์อะไรแบบเนี้ย คือคิดว่าจะเอาอะไรออกมาขายก็ได้โดยที่ โดยที่แบบ ทุกคนจะต้องโดนสะกดจิตแล้วก็ เชื่อในสิ่งที่ เอาออกมาขายตลอดหรอ มันไม่ มันไม่ใช่อ่ะ เออ คือสำหรับเกาลัดเองนะ ตัวเกาลัดเอง เกาลัดรู้สึกว่ามันคือเจตนาการดูถูกความรู้สึกอย่างรุนแรง ภาพยนตร์เรื่องนี้เกาลัดยกให้เป็นหนังยอดแย่ประจำปีนี้เลยอะ คือมัน มันดูถูกคนดูมากอะ คือ คือคิดว่าเหมือนกับว่าเอเรียลคือตัวละครที่ มีแฟนฐานแฟนคลับทั่วโลก คิดว่าจะทำออกมายังไงก็จะขายได้ คิดว่ายังไงคนก็ต้องซื้อ คิดว่าไม่ว่าจะเปลี่ยนเป็นยังไงหรือยังไง คิดว่านี่คือแบรนด์ดิสนีย์ นี่คือ นี่คือเอเรียลตัวอันดับหนึ่งเบอร์หนึ่งของ ของเจ้าหญิงดิสนีย์ คือไม่ว่าจะทำไงก็คิดว่าต้องขายได้หรอ มันเป็นการแบบ ดูถูกแฟนๆ มันเป็นการดูถูกคนที่เขา เติบโตมากับมาแบบเติบโตมากับ ตัวตัวละครแบบเนี้ย มันเป็นการดูถูกผู้ผู้หญิงทั่วโลกอะ เด็กผู้หญิงทั่วโลกหรือผู้หญิงที่เติบโตมากับ ดิสนีย์ เติบโตมากับเจ้าหญิงเอเรียล และเอเรียลเนี่ยคือ เจ้าหญิงที่เป็นเบอร์หนึ่งของดิสนีย์เลย การที่เอามาแล้วทำแบบเนี้ย มันคือการทำลายแบบ แล้วคือคิดว่า เอ้ย การทำแบบเนี้ยคือไม่ว่ายังไงอ่ะ ก็คือเอเรียลอ่ะ ยังไงคนก็ต้องดู ยังไงคนก็ต้องซื้อหรอ มันคือการดูถูกลูกค้าตัวเองมาก เออ มันคือการดูถูกแบบ ฐานลูกค้าของตัวเองอะนะ ความรู้สึกเกาลัดนะ อืม
สำหรับคลิปนี้นะคะ เกาลัดก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ